โอ้เจอละเจอละเจอละ หมู่บ้านข้างหน้า
หมู่บ้านมันอยู่ตรงไหน
Marked a location.
ป้าเอาตัวนั้นก่อนเลย มันอยู่หลังแรก สองตัวเลย พอดีไหม เชี่ย เต็มเลย บีมันมา แตกหนึ่ง มีวิ่งอีก
Marked a location.
ตายสอง มีอีก วิ่งอยู่ข้างบนอาคารนี้
อืม
บีจัดเลย เดี๋ยวกลัวไม่ได้ยิน ศพสองศพมันไม่ได้เก็บมันมีคนวิ่งเขาก็เลยไม่กล้าเก็บ บีมีอีก ไม่ดูเยอะจังวะ มันมีกี่ตี้กันแน่วะเนี่ย เห็นลงแค่สองตี้เองนะ
เล่นในเกมมันแล้วรอบนี้มันจะดีดไหมอ่ะ
Marked a location.
แต่กระสุนเจ็ดมันหนักกว่าไง
ป้า ลูกซอง
ก็แพ้
อ่ะ ได้แล้วเหรอ โอเค จะได้เก็บกระสุน ไปซื้อแม็กดำก่อน
ปืนที่เราเล่นบ่อยๆเขาว่ารู้สึกว่ามันไม่ดีแล้วอะ เขารู้สึกว่ามันดีด
มันปรับแล้วหรือเปล่าบี พอเราไปเล่นปืนไหนปุ๊บแม่งปรับเลย เล่นบ่อยเกินแล้วแม่งปรับ ตอนนี้เขาเล่น M4
อืม
ปืนนั้นน่ะมันดีดน้อยกว่า M4 M4 อะดีดมากกว่า
ที่เราซื้ออยู่ว่า มันมีโฟเหมือนเดิม
มันถือแล้วมันไม่นิ่งเท่าปืนที่เราเล่น
Marked a location.
แต่ว่าระยะไกลอะ M4 เคาะดีกว่า เขาเจอคน ตายแล้ว
เขานั่งเอาจักรยานขึ้นไปจอดข้างบน
ฟาร์มเหรอ
อืม อืมเป็นนั่น
หืม เหลือแค่เกาะตอนเนี้ยที่ยังไม่สาม ไปไหมที่รัก
กำลังไป
Marked a location.
ทำไมเงียบอ่ะ
ข้างหน้านี้ปะ หรือตรงไหนวะ หรือหมู่บ้านนู้นวะ
หมู่บ้านข้างในหรือเปล่า
นั่นสินะ
นี่ไงมันมีศพอยู่ตรงนี้นี่
เขาปักผิดมั้ง
Marked a location.
ก็ได้ยินเสียงแถวเนี้ย เขานึกว่าแถวนี้ แสดงว่าหมู่บ้านนี้ข้างหน้าเนี่ย
Marked a location.
ไม่ใช่มันวิ่งออกแล้วหรอ
ไปวงเถอะจ้ะโอ้นั่นไง
นั่น อยู่ไหนวะ นี่เหรอคะ
โอ้
สองตัวดิ
This way to the play zone.
กู งงแต่กูวิ่งออกมานอกวงแล้ว <laughs> ต้องวิ่งเข้าไป อยู่ข้างหน้า
คือตังตายแล้วเหรอ
ตายแล้วเมื่อกี้ที่ยิงไป
กูว่าวอีกแล้วสินะ
โอ้ยเหี้ย มึงจะไกลไปไหนเนี่ย มึงก็ไกลเกิน เอาเรามาวิ่ง วิ่งนะวิ่งนะ <laughs> ตาโล แล่นจนตาสวดตาดวนหมดแล้ว
ทันไหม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 
สู้ๆ แล้ววงก็กำลังจะบีบใหม่อีกรอบหนึ่ง
ปั๊มเลือดก่อน
ขอบคุณมิตรรักแฟนเพลง แค่ดับจะมีคนเก็บไปยังนะ แต่ก็ไกลอยู่นะไปยิงคนดีกว่านะ
Marked a location.
สรุปมึงยิงกันตรงไหนกันแน่นะ ไปทางนู้นก็ไปว่า ว่านี่แน่เลยนะ ใช่แล้วนะ เสียงมาจากตรงนี้นะ เห็นอยู่ข้างในนะ พัชริยาเก็บไปแล้วนะ
Marked a location.
ยังมีอีกวะ หาดิ ปั๊มเลือดอยู่
ทางนี้เหรอ เห็นละ สาดไปหมดเลย
โอ๊ยโอ๊ยปีหลังหลังหลัง
หลังก็ช่างแม่งหลังตอนเนี้ย ต้องเก็บหน้าก่อน ไม่งั้นก็เข้าทุกทิศทุกทางเลย
เขาซอยล่วงไปแล้วหลังอะ
โอเค เราวิ่งเข้าวงแล้วก็ปั๊มเลือดแค่นั้นแหละ ให้ดับไปไหนแล้ววะ เชี่ย บีบีบีอยู่นู่น โดดทำไม โดดทำไม ยิงแต่กู
บีไปวงเถอะ
กำลังเดิน แบบปู เดินไปข้างๆ เมื่อกี้ยิงแล้วตายเลยปะ แสดงว่ามันเป็นตัวเดียวในตี
อืม
จอดซื้อกระสุนก่อนได้ไหม
เขาว่ามันอยู่ซากแน่เลย
ซากไหนซากข้างซ้ายเนี่ยเหรอ
อืม
อ๋อเออเนาะวงมันบีบไปทางนั้นว่ะ แต่วงเข้าเราแล้วนะตอนนี้ เราต้องหาสามตัวนั้นเจอ
จำบ้านนะ
เออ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 
Marked a location. Marked a location.
ดูหมู่บ้านนี้อีกตัวหนึ่ง โอ้เจอละเจอละเจอละ หมู่บ้านข้างหน้า
หมู่บ้านมันอยู่ตรงไหน
Marked a location.
ป้าเอาตัวนั้นก่อนเลย มันอยู่หลังแรก สองตัวเลย เห็นไหมหลังนั้นอะ
เห็นมาแล้วเห็นมาแล้ว
We're the best.
โอ้
ดูเลือดกูก่อน นัดเดียวอีกนัดเดียวคือตายอ่ะ
มันเปลี่ยนกันออกมายิงใช่ไหม
ตัวหนึ่งโดดออกมาแล้วอีกตัวหนึ่งโดดตามออกมา
เขานึกว่ามันอยู่ข้างบน เหมือนกูเป็นตัวประกอบอะตาเนี่ย เป็นตัวประกอบ <laughs> ตัวประกอบฉาก